ครับก็เราเดิน มาจากจุด ที่แวะชมดอกหญ้า ระหว่างการเดินทางนะครับ นี่จะมาที่ลาน ใหญ่ของทุ่งดอกหญ้านะครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่แนะนำบอกว่า เป็นลานขนาดใหญ่และสวยงามมากนี่เราอยู่กำลังอยู่ช่วงการเดินทางไปนะครับ จากจุดที่เราเดินมาเมื่อกี้ที่เราไปดูแวะดูเมื่อกี้นี่ครับทริปก่อนนี่ก็คือประมาณสองร้อยเมตรนะฮะ นี่ครับพลานหินหลากหลายรูปแบบมากๆเลยฮะ สวยงามครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะย้อนแสงไปได้ไหมนะฮะ ตอนนี้ช่วงนี้ พระอาทิตย์กำลังขึ้น แจ่มนะครับ ก็อาจจะมีเสียงลมรบกวนบ้างนะครับผมใช้เสียงสดนะเนื่องจากไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลยนะฮะ ใช้โทรศัพท์มือถือมาอย่างเดียว ถึงแล้วครับลานใหญ่ มาชมภาพ โดยรอบนะครับเราจะออกไปสู่ทุ่งละนะฮะ ครับ ป้ายมีชัดเจนนะครับผมช่วยกันรักษานะครับ มีเขตแนวทางเดินก็ รบกวนนะครับ เดินตามแนวทางที่ทางเจ้าหน้าที่เขา ได้ทำไว้ให้นะครับอ่าแล้วเข้ามาตอนนี้สัมผัสได้กลิ่นอย่างแรกคือกลิ่นหอม หอมมากหอมจริงๆครับ เป็นทุ่งดอกหญ้ากว้างใหญ่เลยครับ นะฮะท่านเจ้าหน้าที่ก็กำลัง แนะนำให้กับ นักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวชม ก็จะ การเปิดให้เยี่ยมให้เข้าชมในประมาณสามเดือนนะครับ ครับ จุดนี้ก็สวยงามครับ สวยงามมากๆ หอมครับหอมจริงๆ ไม่เชื่อว่าดอกหญ้าจะหอมได้ขนาดนี้นะครับ สังเกตนะครับที่นี่เป็นบนภูที่สูงนะครับ แต่วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกา สองห้าหกสาม เราสังเกตนะครับบนภูสูงพลานหิน น้ำครับน้ำยังไหลอยู่ตลอดเลยนะครับเนี่ย นี่ฮะถึงจะไม่เยอะแต่ก็เป็นการ เห็นถึงการไหลของน้ำนะครับ ความชุ่มชื้นยังมีนะครับ สวยงามครับทุ่งใหญ่ ลานใหญ่ครับลานดอกหญ้าขนาดใหญ่เลยนะครับ สวยงามมากครับ ช่วงเช้านี่คนน่าจะเยอะฮะเพราะว่าเห็นเดินสวนทางกันออกไปนี่ไม่ใช่น้อยฮะ มาชมกันได้นะครับ อุทยาน ผาหลวงนะครับ ที่ อำเภอศรีเมืองใหม่ นะครับผม นี่ตำบลอะไรนะพี่ ตำบลอะไรครับที่นี่
ตำบลนาเลินครับ
อ่าตำบลนาเลิงนะครับอำเภอศรีเมืองใหม่นาเลิน
นาเลิน
อ่า ตำบลนาเลินอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับผม ก็มาติดต่อทางเจ้าหน้าที่ท่านได้นะครับแล้วก็มีจุดกางเต็นท์มี
มีครับ
เต็นท์ไว้รับรองนะครับผม มีลูกหาบน้อยๆ
ลูกหา
ครับช่วยหอบหิ้วขึ้นมานะ
เราช่วยประชาสัมพันธ์คนไหนที่ ไม่เคยมาก็ช่วยประชาสัมพันธ์ว่าเราต้องมาด้วยความ ไอเป็นอนุรักษ์ก็คือ
อ่า
เราจะไม่เข้าไปเหยียบย่ำดอกไม้เพราะว่า
ครับ
ถ้าคนมาทีหลัง เขาก็อยากเห็นไอ้สิ่งที่มันสวยๆงามๆไม่อยากเห็นร่องรอยที่ไปนอนทับอย่างนี้ครับผมขอขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกคนด้วยครับ
ใช่ ฮะ ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่
ครับ
ดีฮะเจ้าหน้าที่มาให้คำแนะนำนะครับเมื่อคืนนอนกลางเต็นท์นอนก็มีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาดูแลนะครับ เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงครับ สุดยอดมาก ก็ฝากนะครับมาท่านที่มาแล้วก็ช่วยกันดูแลครับ เพื่อส่งต่อภาพ ให้กับ คณะต่อๆไป เรามาเยี่ยมชมนะครับได้ชมความงาม ธรรมชาติกลาง ขุนเขานะครับ และลานดอกหญ้า เนี่ยครับอย่างร่องรอยอย่างเงี้ยครับมันไม่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะฮะ ก็ท่านอยากได้โอ้ นะครับ แค่นี้ก็สวยแล้วครับ นะฮะ เก็บลานดอกหญ้ามาฝากครับผม นะ ช่วยกันดูแลครับ จะเปิดแค่ช่วงสามเดือนนะฮะ ครับก็ มาเที่ยวชมได้นะครับ อุทยานผาหลวงนะครับ ตำบลศรีเมืองใหม่เอ้ยอำเภอศรีเมืองใหม่ตำบลนาเลินนะครับผม ลานกว้างๆเลยครับ พาเดินจุดนู้นนะครับ ยาวนิดนึงครับ เนื่องจากว่า ตัวผมเอง ค่อนข้างจะ ใช้คำว่าลุ่มหลงเลยนะฮะกับธรรมชาติณปัจจุบันนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าเรา กิจกรรมที่สวนเยอะครับเลยไม่ค่อยมีเวลาได้มีโอกาสได้ออกมา เท่าไหร่ กำลังหาทางเดินออก ตัวนี้เหมือนต้น เอ็น อาร์ นะครับแต่ไม่ใช่นะฮะ เป็น เอ็น อาร์ เอ็น อาร์ ที่เกิดเฉพาะบนภู บนหน้าผาเท่านั้นบนภูสูงเท่านั้นนะครับ นี่นะฮะ สวยงามครับ ก็จะมีจุดให้เราเดินได้อยู่นะครับ สวยงามครับ นี่เห็นลูกศรครับ เดินอย่างนี้อ่านี่นี่นี่ก้าวยากนิดนึงแต่เราก็เดินตามทางที่เขาให้ทำให้เดิน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อันนี้ก็จะเห็นปลาไหลเผือกอยู่นะครับเนี่ยปลาไหลเผือกอยู่ขึ้นตลอด ทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำแนวทางเดินไว้ให้อยู่นะครับ นะฮะเป็นทางเดินนะครับเขาจะวางหิน เป็นแนวให้ สวยงามมากครับ อาจจะไม่มีเสียง ยายนะ วัน ตั้งแต่เมื่อวานขึ้นมาแล้วฮะลมเราค่อนข้างจะแรง แต่ก็ดีครับช่วยให้ไม่เหนื่อย <laughs> ในการเดิน ระยะทางไกลๆนะครับ สวยงามครับสวยงาม พลานิ ไกลๆนู่นก็จะเป็น ลุงหนวดนะครับ ของอาจารย์วิรศักดิ์กาญจนรุ่ง มา เชิญชวนนะฮะว่ามาเที่ยว ไปชาร์จแบตกันเถอะลุงแสงนะครับ มา นะก็มานอนกางเต็นท์ที่นี่ เราก็มา ศึกษาเรียนรู้ธรรมชาตินะครับ นี่ฮะเจอป้ายทุ่งดอกหญ้านะครับ แผนพาชมภาพกว้างๆ ถามว่าเหนื่อยไหมเดินเหนื่อยนะครับ แต่พอมาได้กลิ่นความหอมของดอกหญ้าแล้วผมว่า ความเหนื่อยมันหายอ่ะนะครับ มาเห็นสี เห็นความสวยงามนะครับการเกิดแซมของธรรมชาตินะสีของดอกธรรมดอกหญ้าจากธรรมชาติเนี่ย ม่วงครามเหลืองสลับกันขาวนะ